เป้าหมายของนักบำบัดอ่ะคือสุขภาวะที่ดี
อืม
สุขภาวะที่ดีไม่ได้แปลว่าจะไม่เจ็บไม่ป่วย แต่จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงใช้ชีวิตแบบนี้
แล้วนึกไงยังไงไปยังไงทำไมมาถึงเรียน
ค่ะ อืมอืมอืม
ศิลปะบำบัด
ค่ะ สายเรียนสาย art มาก่อน
อืม
เรียนมาตลอด แต่ไม่เคยติวไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยนะเรียนจบสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นดีไซเนอร์ทำงานในออฟฟิศอยู่แบบก็หลายปีเหมือนกัน
อืม
ออกแบบโรงแรมทำ interior ทำของแต่งโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งเราป่วย เพราะว่าเราทำงานเนี่ยแหละพอเราป่วย
ป่วยถึงขั้นไหนป่วยแบบ
ก็ลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ตึงลงไปเลยไม่มีสาเหตุเหมือนแบบเหนื่อยหรืออะไรสักอย่างอะคือแบบเด็กสถาปัตย์เนาะ
อืม อืม
ใช้ชีวิตแบบสุดสุดไปเลยอย่าง
สุด
อื
เงี้ย
ม
รู้ตัวอีกทีคือป่วยแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ เราเป็นคนเก่งในหน้าที่การงานเราเหมือนกันนะ โรงแรมที่เราไปทำหรืองานที่เราทำมันก็มีชื่อเสียงนะอะไรเงี้ยเราก็แบบโหตอนนั้น
อืม
proud มากอีโก้แบบเต็มเต็มร้อยให้ล้าน
เต็มตัว
<laughs> พอเราป่วยปั๊บไปทำงานไม่ได้ปุ๊บเขาหาคนมาทำงานแทนเราได้ทันทีเลยว่ะ
อืม
อืม
โดยที่ไม่มีช่วงแบบ lag time ว่า
ไม่มี
อืม
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้า value ที่เราเคยให้อ่ะ มัน ไม่ใช่แล้วอ่ะใครก็ได้อ่ะงานเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เจ็บตอนนั้นโทษว่าที่ป่วยอ่ะเพราะเราทำงานศิลปะเยอะเกินไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่ได้ดูตัวเองเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มานั่งตั้งคำถามว่า
อืม
ถ้าศิลปะมันทำให้เราป่วยได้อะ มันก็ทำให้เราหายได้ดิอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบ search ใน Google เลยว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจไหมเพราะตอนนั้นเราทำงานต่อก็คือใจมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปหาที่เรียนแล้วก็ไปเจอคอร์สเนี่ย
อืม
ที่มาเปิดแล้วเราก็สมัครเรียนไปเลย
ตอนนั้นคืออยู่ไทย
ตอนนั้นคืออยู่ไทยค่ะ
ทำงานเป็นส
ทำงานเป็นสถาปนิก
ถาปัตย์ที่ไทย
ใช่
เสร็จแล้วก็ search เรื่องของศิลปะบำบัดที่ไทยแล้วก็ take course
อืม ก็เจอคำว่าศิลปะแล้วก็ไปเรื่อยเลย
แล้วก็ take course ที่ไทย
ใช่คอร์สที่ไทยเพราะว่าเพื่อนร่วมชั้นเป็นหมอหมดเลยเขาไม่สามารถย้ายหมอ
อืม
<laughs> ไปอยู่ที่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไปเรียนเนี่ยอ่า อ่าแล้วไงต่อ
เขาก็เลยใช้วิธีว่าแบบ มันไม่ใช่คอร์สเหมือนที่เราเรียนกันในมหาลัยอะเหมือนแบบ
อืม
จริงๆมหาลัยที่นู่นอะเขาก็เรียนอีกแบบหนึ่งนะประมาณว่า
อืม
มีคอร์สมีงานมีเนื้อหาอย่างเงี้ยเธอก็ไปจัดการเวลาของเธอเองถึงเวลาเธอก็ส่งงานมาสอบติดตามผลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มีหน้าที่รักษาวินัยของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเรียนจบปั๊บก็ไปฝึกงานที่เยอรมันค่ะ
อ
อืมื
ม
หมายถึงว่า
ค่ะ
เรียนที่ไทยก่อนอันนี้มันเป็นหลักสูตรหรือเป็นแบบ
3 ปี อ๋อถ้าตอนนั้นน่ะเขาเรียกมันว่า diploma แหละแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ
อืม
ไม่ใช่ full ขนาดนั้นถ้า full จริงๆอ่ะคือ5 ปีแต่เราก็แบบว่า
ค่ะ
อายุตอนนั้นก็ไม่เบาแล้วอะ
อื มบ้าเราหยุดไว้
อ๋อใช่
แล้วไปฝึกงานที่เยอรมันอ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราได้ทำอะไรมั่งหรือว่าผู้ป่วยเขาแบบ
อืม อืม
เป็นยังไงมั่ง
ไปเปิดโลกมากเลย
อืม
เพราะว่า อยู่เนี้ยเราป่วยก่อนเราถึงไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่โรงพยาบาลที่โน่นคือเราไม่เห็นคนป่วยแบบ
อืม
หนักเลยอะ
อืมอืมอืม
แต่เขาจะใช้วิธีปกป้องและป้องกันก่อนที่จะป่วย ให้ความรู้คนทั่วไปหรือว่าแม้กระทั่งแบบเด็กทะเลาะกันอย่างเงี้ย ครูส่งเด็กมาที่ห้องบำบัด ปรากฏว่าสืบไปสืบมาพ่อแม่ติดเหล้าเด็กก็เลยต้องมาบำบัด ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเด็กเลยนะแต่มันมีเหตุผลว่าพ่อแม่ติดเหล้าครูเลยกังวลว่าเด็กคนนี้จะจำภาพนั้นน่ะ
อืม
ไหม เขาเลยส่งมาที่ห้องศิลปะบำบัดเพื่อที่จะเช็คว่าเด็กคนนี้ยังโอเคอยู่หรือเปล่า
อืม ครูเขาใส่ใจเนาะ
เพื่อแบบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตอย่างเงี้ย
อืม อืมในอนาคต
พอเขาทำ research กับเราว่าถ้ารอให้ป่วยอ่ะ มันเสียเงินเยอะกว่าโอ้ดังนั้นการป้องกันมันเลย
อืม
มีผลมีประสิทธิผลมากกว่าเขาก็เซตระบบเนี้ยขึ้นมาว่าครูมีหน้าที่ observe หรือแม้กระทั่งหมอพยาบาลก็มีหน้าที่ observe ว่าแบบคนคนนี้กำลังจะป่วยหรือมีแนวโน้มไหมถ้ามีแนวโน้มมาป้องกันก่อนอย่างเงี้ย
อืม
วิธีป้องกันของเขาก็ศาสตร์บำบัดทุกอย่างศิลปะดนตรี speech therapy หรือแม้กระทั่งการพูดคุยอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ทำให้เราเห็น วงจรของการรักษาในอีกแบบหนึ่งอะที่มัน work มากๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วมีไหมแบบที่ผู้ป่วยแบบ
ค่ะ
เดินเข้ามาหาเราเอง
อืม
คือเมื่อกี้ของที่คุณทรายเล่าอ่ะก็คือครูเห็นเด็กครูเห็นสภาพแวดล้อมของเด็ก
มี ค่ะ อืม ค่ะ
ครูเขาถึงจะส่งเด็กเข้ามาเพื่อบำบัดกับเราแต่ว่ามีผู้ป่วยแบบ
อือหือ อือหือ
เขาต้องเป็นคนแบบไหนหรือป่วยแบบไหนเขาถึงจะเดินมาหาเราอ่ะ
อืมอืม อืมอืม มีตั้งแต่ skill เบาๆถึงหนักๆอืมอืมค่ะ
skill เบาๆอาทิเช่นนะเอาเบาก่อนเอาเบาก่อน
โอ้อ่ะถ้าอยู่นู่นน่ะทรายจะเรียกคนที่มาหาทรายว่า client คือเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่แบบอันนี้ครูสอนมาแล้วก็ชอบมากก็คือแบบว่าถ้าเราบอกว่าเขาเป็นลูกผู้ป่วยปุ๊บอะเราจะเหมือนยกตัวเองขึ้นมาแล้วเขาจะแบบเหมือนเราต้องไปช่วยเหลือเขาเป็นผู้
อืม อืม อืม
ถูกช่วยเหลือแล้วเราก็ไปช่วยเหลือเขามันระดับมันไม่เท่ากันแต่พอแบบว่าเป็นลูกค้าปุ๊บเขาจะเป็นเพื่อน
พูดอืม อืม อ
อืทำให้เราแบบมี
ม
vision ในการทำงานกับเขาในอีกแบบหนึ่ง เพื่อนมาหาเราเพราะว่าเขาแต่งเพลงไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เป็นเป็นที่อื่นเขาคงแบบก็ไปทำอย่างอื่นเซ่ที่นี่ก็คือมาหานักบำบัด
ผู้ป่วยเป็นนักแต่งเพลงเดินเข้ามาหาเธอเพราะว่าเออเธอวันหนึ่งฉันแต่งเพลงไม่ได้
เพื่อนคุยเป็นนักแต่งเพลงใครเป็นนักแต่งเพลงใช่
อืม
แล้วก็แบบว่าก็ได้สิมาแล้วก็นั่งคุยกันวาดรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนเลือกว่าจะมาหานักศิลปะบำบัดอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการวาดรูปจึงแบบเป็นการรักษาที่เขาเลือกแล้วก็
อืม อืม
นั่งวาดรูปด้วยกันจนจบ section ปุ๊บแล้วเขาก็โอเคเขาได้ inspire แล้ว thank you นะแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
อุ้ยอ่า
อันนี้เป็น skill ที่แบบ ทั่วไป <laughs> เพราะแบบเหมือนมาหาเพื่อนกินข้าวที่บ้านแล้วก็ ไปอะไรอย่างเงี้ย skill การ asking for help อะคือการขอความช่วยเหลือ
อืม
ไม่ที่นู่นแบบถ้าเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้อะเขาก็ขอความช่วยเหลือไง แต่ที่นี่คือแบบไม่อะฉันจะแบบ
อืม
เหมือนต้องพึ่งพาตัวเองโน่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เก่งทุกอย่างอย่างเงี้ยนักบำบัดเองก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเหมือนกัน
ต้องทำเองต้องเรียนรู้
นวดตัวเองไม่ได้ก็ต้องไปหา
อืม <laughs>
ไม่ถึงค่ะอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแล้วเคสกลางอ่ะอย่าเพิ่งเคสหนักนะเอาเคสกลางก่อนมีไหม
อืม เคสกลางเหรอ
อืมเคสกลาง
อืม เอาที่เล่าได้แล้วกันเนาะเพราะปกติเขาก็จะแบบเซ็นเซอร์
ๆอืมเหรอ
อืมเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวแต่ว่าอันนี้คือแบบ
อืมอืมอืม
เราเคยพูดกับเขาแล้วว่าเออมาเราจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยนะถ้าเราแบบขออนุญาตเล่าเรื่องเขาเขาก็โอเคอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม แล้วเป็นครูสอน ภูมิศาสตร์ที่เป๊ะมาก เป๊ะจนแบบว่าเป็นมะเร็ง
define เป๊ะ define เป๊ะดิเป๊ะคือการใช้ชีวิตเหรอ
ใช่สมมติว่าเขานัดเรา8 โมงเขาจะมาถึงก่อนแต่เขาจะไม่เข้ามาหาเราเลยเขาจะยืนรออยู่ที่หน้าประตู7:55
อืม อืม
พอดีว่าต้องเอาขยะไปทิ้งเปิดประตูมาเจอคนเนี้ยยืนอยู่ว่าทำไมไม่เข้ามา ยังไม่ถึงเวลา <laughs> รอก่อน8 โมงถึงจะแบบกดกระดิ่งแล้วก็เข้าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นก็แบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้า
แค่ 5 นาทีเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้แต่ถ้าเป็นนักบำบัดเราจะ respect ในความเชื่อเขาแล้วแบบโอเคงั้นรอนี่แหละเดี๋ยวฉันไปทิ้งขยะก่อนนะอะไรเงี้ย
อืม
พอ8 โมงเขาก็กดกิ่งแล้วเขาก็เข้ามา
อืม
แล้วเราก็ต้องเริ่มเลยเพราะว่าถ้าเราอีออโออีอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนเรียกร้องสิทธิ์อะ <laughs> ทันทีว่าแบบ
เหมือนผิดแผนเนาะผิดแผนในชีวิตเขาอะไรอย่างงี้
อ๋อ อะไรอย่างนั้นมันก็ต้องเป๊ะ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 ประมาณนั้นแล้วเป็นครูสอนภูมิศาสตร์ด้วยไงเลยเขาก็บอกว่าที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะเขาต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับนักเรียนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ปัญหาก็คือความเป๊ะของเขาอะมันทำให้เขาใช้ชีวิตกับคนอื่นน่ะได้ยาก
อืม อืม
เออแล้วก็ลามไปสู่การเป็นโรคที่เรารู้จักกันก็คือมะเร็ง
อืม
เขาต้องจัดระเบียบทุกอย่างจนร่างกายเขาแบบเป็น
อืม
memory cell แบบว่าแบบมันต้องแบบทุกอย่างมันต้องเป็นระเบียบมีการสร้างเนื้อเยื่อเรื่อยๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ในทางการแพทย์เนาะ
อืม
เสร็จปุ๊บเป็นมะเร็งที่น่อง
อืม
ทุกคนก็แบบที่น่องเป็นอะไรที่น่องวะ <laughs> คือว่ามันไปเกิดขึ้นตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืมแต่จริงๆแล้วมะเร็งมันก็เป็นได้ทั่วเป็นได้ทั่วทั่วล่าง
ใช่ อืม นั่นแหละมันทำให้เขาเดินลำบากเขาหงุดหงิดเขาไม่สามารถทำทุกอย่างที่เขาเคยทำได้อะ
อืม เขาเดินไม่เป๊ะเพราะว่าขาซ้ายกับขาขวาเดินไม่เป๊ะ
ถูกต้อง ไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลยนักบำบัดในแนวมนุษยปรัชญาใช่ไหมก็คือเรียนเรื่องความเป็นมนุษย์กับปรัชญาเราก็มีหน้าที่สื่อสารกับเขาว่าชีวิตเขาอ่ะมันมีอย่างอื่นที่ต้องให้นึกถึงอีกนะมันมีความสุนทรีมันมีความลื่นลมในการใช้ชีวิตอยู่
อืม อืม
ของการไม่ตรงเวลาบ้างหรือว่าการหย่อนมันไม่ได้แปลว่ามันจะผิดมันจะพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกประสบการณ์ในชีวิตอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปเหมือนคุยเรื่องชีวิตนั่นแหละสมมติคนป่วยมาเราไม่ได้ดูที่อาการแล้วเราก็รักษาที่ตรงนั้นแต่เราย้อนกลับไปจนถึงแบบวัยเด็กของเขาเลยว่าแบบเขาผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่
ในโรงเรียนในร้อย
โอ้
อืม
เขาเคยเข้าป่าเขาเป็นผู้หญิงนะเขาเคยเข้าป่ากับพี่ชายแล้วพี่ชายโดนอีเนี้ยอีที่งับหมี
อืม
อืมงั้นหมี
อ่ะ งับน่อง
อืม
อย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นเด็กน่าจะแบบ3 4หรือ5 ขวบนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็นั่งร้องไห้เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้เขาช่วยพี่ชายเขาไม่ได้แล้วเขาก็ร้องไห้จนกระทั่งผู้ใหญ่มาเจอ
อืม
แล้วเขาก็ feel guilty มากว่าแบบ
เขาช่วยไม่ได้
เขาช่วยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นพยาบาลแล้วก็อ่านหนังสือเยอะอยู่คนเดียวเยอะมีสามีก็เลิกเพราะว่าเขาต้องแบบ เหมือนไม่ได้มันต้องเป็นแบบนี้ไม่งั้นความผิดพลาดนี้มันจะทำให้เกิดความเสียหายเพราะมันมี ความทรงจำตอนนั้นอยู่แบบเยอะมากๆถ้าดูจากรูปวาดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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  อืม
แล้วก็ไปคลี่คลายว่า ทำไงให้เขา ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องตอนนั้นได้ด้วยการพาเขาอะวาดรูปย้อนกลับไปเรื่อยๆว่าถ้าตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาไม่ได้บอกว่าถ้าตอนนั้นนะฉันจะวิ่งไปหาผู้ใหญ่ไม่นะคำตอบของเขาคือถ้าตอนนั้นมีผู้ใหญ่สักคนน่ะเดินมาบอกเขาว่า
อืม
it's okay
อืม
ไม่ใช่ความผิดเธอเลย
อืม
ทุกอย่างจะหายทันทีอย่างเงี้ย
อืมอ
เขาก็เลยบอกว่างั้นบอกตัวเองตอนนี้เลย
ืม อืม
เออเธอนั่นแหละคือผู้ใหญ่คนนั้นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกตัวเองผ่านรูปภาพแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองเกิดขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจนแบบ
อืม อืม สารภาพฟังแล้วจะร้องไห้
ใช่ <laughs> เรื่องการรักษามันไม่ได้แปลว่า ต้องหายอ่ะเขามาว่าลูกเขาไม่ได้หายจากมะเร็งหรอกแต่เขาจะรู้สึก
อ่าเข้าใจ release
release อะไรบางอย่างออกไปให้เขาอยู่กับภาวะปัจจุบันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ที่เราขอเขาว่าเล่าได้อ่ะคือเราก็จะเล่าประมาณนี้ว่า เหมือนมันจะเห็นภาพเนาะว่าแบบการรักษาจริงๆแล้วในห้องบำบัดมันเป็นยังไงอ่ะมันไม่ใช่แบบว่ารูปดีขึ้นแล้วมาว่าครั้งนึงแล้วก็หายไปเลยทั้งหมดที่เล่าอ่ะนั่นคือเกือบ3
อืม
เดือนที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
ค่อยๆทำงานกับมันไปเรื่อยๆจบ
อืม
session ก็ไปใช้ชีวิตแล้วก็กลับมาทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็คือืไม่ได้ว่ามาครั้งเดียว
ม
ใช่มันต้องต่อเนื่อง
อืม
ถ้าอยู่ใน session บำบัดนะค่ะ อืมอืม
ถ้าอยากจะรักษาแบบเนี้ยที่เมืองไทย
ค่ะอือหือ
มีที่ไหนมั่ง
เยอะมากตอนนี้
จริงเหรอ
ถ้าเป็นณปัจจุบันนี้นะ
อืม
ก็ มีนักศิลปะบำบัดรุ่นใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะ
อืม
ซึ่ง เอาจริงๆมันก็เหมือนกับ ไปนวดแหละถ้าเราแบบชอบหมอคนนี้เราก็จะไปนวดกับคนนี้ใช่ไหมเหมือนกันนักบำบัดก็จะมีสไตล์มีวิธีการทำงานของตัวเอง
อืม อืม
ถ้าจริตเราถูกต้องกับเขาอะเราก็ไปทำงานกับเขา
อืม
อืม
เขาอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคลินิกไหมหรือว่าเป็นแบบ
ค่ะ อืมอืมอืม
ศูนย์ rehab หรือเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อือหือ ถ้าอย่างในกรุงเทพก็จะ มีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลที่เขามี section สำหรับการทำบำบัดโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือถ้านักบำบัดเองมีสตูดิโอของตัวเองอย่างเงี้ยเราก็สามารถ walk in เข้าไปหาเขาได้เอออะไร
เพียงแค่คุณ search คำว่าศิลปะบำบัด
ใช่อย่างนี้ก็ขึ้นเลย
สมมติว่า อยากไปทำศิลปะบำบัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
จำเป็นต้องวาดรูปสวยไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะโนเพราะศิลปะบำบัดมันไม่ใช้ skill
อืม
เอออย่างที่เรื่องที่เล่าให้ฟังครูคนนั้นเน่ยเป็นครูภูมิศาสตร์ด้วยซ้ำเออดังนั้นคือแบบว่าถ้าเราห่วงเรื่อง
อืม
skill หรือพัฒนา skill อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้อง ใช้ expert นะอย่างเช่นครูที่เขาเรียนมาเพื่อสอนสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแต่นักบำบัดเราถูก
อืม
train มาเพื่อ ใช้ศิลปะในการเป็นเครื่องมือในการที่จะแบบ คนเข้าไปข้างใน เพราะบางทีคำพูดหรืออะไรเงี้ยมันไม่สามารถเป็นภาษาได้เป็นภาษาพูดได้แต่ภาษาศิลปะทำได้ดังนั้นเราก็จะเรื่องการใช้สีเรื่อง
อืม อืม
stroke ของเส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคนใจร้อนไม่มีวาดรูปอย่างเงี้ย
อืม
จะตาย
คนเราจะแบบจึ๊บ
เออใช่ใช่ไหม
วันนั่งคนจึ๊บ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 
จริงๆเขาเป็นคนใจเย็นนะอย่างเงี้ยเชื่อปะล่ะ
อืม
<laughs> มันเชื่อยากนะ
มันเป็นคนใจเย็นนะใช้สีแดง
เออเป็นคนสีแดงก็ได้แต่แบบแต่สีแดงอย่างเงี้ย
สีดำ อืม
แล้วบอกว่าตัวเองใจเย็นน่ะก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อะไรอย่าง
อืม อื
ก็
เงี้ย
ม
พิสูจน์
ใช่ก็ต้องให้เขาว่า
เย็นเป็นน้ำเดือดเลย
ใช่ ซึ่งเขาก็จะคิดว่านั่นคือปกติของเขา
อืม
อืม
แต่พอมันมีนักศิลปะบำบัดอ่ะเราก็จะ
อืม
reflect เขาได้ว่าอ๋ออันเนี้ยไม่เย็นเท่าไหร่เลยนะคะ
อื
<laughs> อย่างเงี้ย
ม
อ๋ออ๋อเหรอคะอ่าถ้าเย็นเป็นยังไงอ๋อถ้าเย็นเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ตัวโดยที่มีนักบำบัดอะ
อืม
reflect ให้เขาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเออค่ะอืม
อืม คนที่อยากไปศิลปะบำบัดหาศิลปะบำบัดอะทุกคนจำเป็นต้องมีปัญหาไหมหรือว่าเฮ้ยฉันอยากไปลองเฉยๆว่ะมีไหม
ค่ะอือฮึ อืม อืมอืม เริ่มเป็น
อืม
เพราะอย่างแต่งเพลงไม่ได้ก็มา <laughs> ก็ได้อะไรก็ได้ถ้าแค่ถ้าอยากวาดรูปอะก็มาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อื ม ฉันว่าฉันอาจจะมีแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะฟ้าไม่ส่งเธอมาหาฉันหรอก <laughs> ฉันคิดว่าฉันคงจะมี
โอ้นั่นน่ะสิ งงอยู่ดีก็อยากเรียนนวดขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฮัลโหลครูป้อมนะคะแล้วก็โทรติดด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออแสดงว่าแบบว่า เออปกติฉันไม่ค่อยไม่รับสายแต่ฉันรับสายเธอแสดงว่า
<laughs>
มึงมีแหละจริงๆอ่ะลึกๆเออ
ใช่มีดวงสมพงษ์กันอยู่บ้างอะไรบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่สงสัยอะค่ะย้อนกลับไปนิดนึงว่าตอนที่เรียนเนาะ
เออ ค่ะ ได้
เรียนอยู่ที่ไทย3 ปี
ใช่ค่ะ
ไอ้3ปีเนี่ยคือเรียนในโรงพยาบาลไหมคะหรือว่าเรียนใน
อือฮึ เรียนทุกที่เลยค่ะเรียนในโรงพยาบาล
คือมันเป็นสถาบัน
โรงเรียนอนุบาล เป็นสถาบันแต่ว่าเขายังไม่มี building ของตัวเองก่อนนะตอนนั้นเขาก็จะมีแบบ
อ๋อ
นัดหมอใช่ไหมหมออยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเรียนที่โรงพยาบาล
อืมอืมอืม
เพื่อนร่วมชั้นเป็นครูอ่ะลองไปใช้สถานที่โรงเรียนบ้างแต่ว่าสำคัญที่เนื้อหาตอนนั้นน่ะ
อืม
เรียนแบบหัวแตกมากเลยอ่านหนังสือปรัชญา ทำงานศิลปะแล้วก็มีการแบบอ่านหนังสือร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีการ process การเรียนของเขาอยู่อะ
โอเค
อืม
ทีเนี้ยคำถามคือพอเรียนที่ไทยใช่ไหมคะทำไม why ทำไมจะต้องไป
ค่ะ อืมอืม
ฝึกงานที่เยอรมัน
ฝึกงานที่เยอรมัน
อือหือ พอเรียนไปแล้วก็เกิด question ไงจริงๆซายไม่ใช่คนที่เชื่ออะไรง่ายๆ
อืม
อืม
แค่วาดรูปมันจะดีขึ้นได้ไงวะตอนนั้นนะแล้วเขาก็มาเริ่มถามเรื่องว่าใครจะไปฝึกงานที่เยอรมันบ้าง เราก็
อืม
อาลงชื่อไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าฝึกงานมีหลายที่
พอ หลายที่ค่ะมีแบบมีคลินิกหนึ่งสองที่เยอรมันแล้วก็มีโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยที่เมืองไทยก็มี
อืม
ซึ่งเราก็แบบโอ้เรียนมาขนาดนี้เราก็ต้องไป
อืม
original ไหมล่ะอะไรเงี้ย
อืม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 
พอไปปุ๊บก็เออรู้สึกตัดสินใจถูกที่ไปเพราะมันก็ได้เห็นอย่างที่เล่าให้ฟังว่าอ๋อการรักษามันเป็นอย่างนี้หรือคนไข้จริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ศาสตร์ทางเลือกใช่ไหมคะแต่อย่างที่อยู่ที่เยอรมันเนี่ยที่แบบที่คุณ
อือหือค่ะ อือหือ ค่ะ
ทรายไปฝึกงานหรือไปเรียนมาเนี่ยค่ะทางนู้นเขาเป็นยังไง
ค่ะ เป็นเมืองของเขาเลย
อืม
เป็นแบบว่าซายไปอยู่สตุตการ์ดเนาะเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
มีโรงพยาบาล
อืม
มี rehab
อืม
center หรือมีแม้กระทั่งมีฟาร์มของตัวเองที่อยู่ในโซนนั้นก็คือดูแล
อืม
อืม
ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ตื่นยันนอนตื่นมากินอะไร
อืม
ทำฟาร์มได้ออร์แกนิกกินของออร์แกนิกแล้วมันดียังไงหรือกินการกินพืชตามฤดูกาลมันช่วยให้ร่างกายดีขึ้นยังไงรักษาก็
อืม
อืม
รักษาด้วยสมุนไพร
อืม
มีการบำบัดในศาสตร์ต่างๆ มี movement มี art มีอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่
อืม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  ใน building
ในเมืองนั้นอะไรอย่างนั้นค่ะอืม
เมืองนั้น แล้วสมมติว่าเราไปอย่างเงี้ยเราจะได้เจอหมอ
ค่ะ
หมอที่เป็นแบบ
อือหือ
แพทย์ปัจจุบัน
medical
มี
medical ก่อนอย่างนี้ไหมคะ
มี เออแล้วแต่ว่าเราจะเลือกมันก็เป็นแพทย์ทางเลือกอย่างที่
อืมอืม
ชื่อบอกอะเนาะก็คือแบบว่าเราเลือกได้ว่าเราจะไปหาแผนไหนเพราะว่าเขาก็รักษาได้ทั้งคู่แต่คนที่เขามีความเชื่อเรื่องแพทยศาสตร์เนี้ย เขาก็จะตัดสินใจเลยว่าจะมา ทางเนี้ย
อืม
อืม
ยกเว้นว่าอาการจะฉุกเฉินจริงแบบต้องผ่าตัดต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยซึ่ง มันถ้า session เรามีไม่พร้อมอะเราก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลอื่นเหมือนกัน
แต่บางทีเรื่องแบบนี้มันต้องระยะยาวไหมพ่อแม่ต้องให้ความร่วมมือด้วย
ไม่พอเขาโดนสอนเงินมาสมมติ20 ปีเงี้ยมาหาเราครั้งเดียวจะหายได้ไง ไม่มีทางค่ะมันก็ต้อง
อืม
เหมือน
บอกว่าค่อยๆปรับไป
เหมือนที่เคยเจอเคสที่แบบเรารู้แหละว่าเด็กเป็นปัญหาจากผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองไม่ยอม
อืม
ค่ะ
ไม่ accept กับ
อืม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 
ปฏิเสธ
ปฏิเสธกับสิ่งที่เราแบบ
ค่ะ
เพราะมันขัดกับความทัศนคติความคิด attitude ของเขาไงฮะ
อืมอืม ค่ะอ่าฮะ ค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
อืม
เออมีอยู่แล้วหน้าที่เราคือ ถ้าเป็นเส้นเนาะ client กับนักบำบัดควรจะเดินคู่กันไปอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งก็ต้องแยกออกจากกันน่ะ
อืม
แต่ณเวลาที่เราเดินคู่กันน่ะสิ่งที่เรามอบให้คือ reflection ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอย่างนี้อยู่นะตอนนี้คุณกำลังเป็นอย่างนี้อยู่นะ
อืม
อยากแก้ไขไหม
อืม
อืม
หรืออยากปรับอะไรไหมเราช่วยได้เพราะว่าเราเป็น buddy คุณอยู่ตอนนี้แต่ถ้า
อืม
อืม
เขาเลือกที่จะไม่ทำอ่ะตอนที่แยกกันไปอ่ะ
อืม
เออเราก็ถือว่าเราแบบทำดีที่สุดแล้วในขณะที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เด็กในเมืองกับต่างจังหวัดนี่มันต่างกันไหมคะ
อืม
ต่างมากจากแบบช็อกเลยอ่ะ
อืม
เออยื่นกระดาษให้ใช่ยื่นกระดาษให้ยื่นในนู้นนี้ให้เด็ก
culture shock เนาะ
ในเมืองที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมล็อกปิดอย่างเงี้ยสีแดงคือสีแดง
อืม
สีแดงต้องเป็นอันเนี้ยเท่านั้น
อืม
มันจะอมชมพูอมส้มไม่ได้มันไม่ใช่สีแดงเงี้ยเออแต่มันนี้คือแบบ flexible นี่ก็แดงนะนี่ก็แดงนะนี่แดงออกส้มนี่แดงออกเหลืองนี่แดงออกเหลือง
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเขามีสเปกตรัมของสีอะเยอะกว่าแล้วเวลาเขาสร้างงานศิลปะเขาจะสร้างจากสิ่งที่เขาเห็นเห็นต้นไม้เห็นภูเขาเห็นพ่อเห็นแม่เห็นเพื่อนนะ เด็กที่วาดรูปด้วยวาดเส้นเป็นถนนแล้วก็วาดรถแล้วก็วาดตึกสี่เหลี่ยม
อืม
10 คนวาดอย่างเงี้ย8 คน ที่เหลือวาดตัวการ์ตูน เขาดูการ์ตูนแล้วก็
เด็กเมืองอะเหรอ
อยู่ในจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นจินตนาการที่ผู้ใหญ่มอบให้ก็คือคนสร้างการ์ตูนมอบให้แต่จินตนาการของทรายที่เป็นศิลปะบำบัดจริงๆอ่ะคือการจินตนาการได้ว่า
อืม อืม
ถ้าวางแก้วไว้อย่างเงี้ย
อืม
มันจะตกนะลองจินตนาการว่ามันหล่นลงไปสิความเสียหายมันจะเกิดขึ้นแค่ไหนนี่คือแบบจินตนาการค่ะแต่จินตนาการที่ผู้ใหญ่มอบให้คือหมูมีปีกบินไปบนฟ้าจะขี่จรวดโน่นเนี่ยนึกออกปะมันแบบไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริงอะ
อ่า มัน beyond reality มันเกินความเป็นจริงไปหน่อย
เออ ใช่แล้วมัน
มันเป็น surreal เนาะ
ถูกมันไม่ได้ใช้ประโยชน์กับวัยเขาอะแต่วัยเขาจินตนาการที่เขาต้องการคือแบบลองเห็นภาพในอีก5
อืม อืม
นาทีข้างหน้าสิ ว่าถ้าเขาทำแบบนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาจัดการตัวเอง
risk management ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาในวงการอุตสาหกรรมก็คือจะเป็น risk management กับ risk evaluation แต่ว่ามันอาจจะแบบเป็นศัพท์ที่มันอยู่ในวงการของอุตสาหกรรมไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเป็นของเด็กเด็กปัจจุบันอะ
อือฮึ อืม อะไรอย่างนั้น อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นมากคือแบบมองเห็นตัวเองแค่
อืม
นาทีเนี้ยแล้วถัดไปแล้วไงต่อ
อืม ถูกต้อง
เออ
ต้องอาศัยคำสั่งจากผู้ใหญ่เพื่อที่จะพาเขาไปอ่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเขาใช้จินตนาการตรงนี้ได้อ่ะเขาสามารถพาตัวเองไปที่ไหนก็ได้
ใช่
ในขณะที่จินตนาการส่วนนั้นน่ะ creativity ตรงนั้นน่ะมันควรจะมาในอายุ ที่โตขึ้นหน่อยอยู่เป็น teen age เป็นวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเขาต้องการส่วนนั้นน่ะไปจินตนาการว่าโลกข้างนอกอ่ะมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แล้วในหมวดที่เรียกว่าศิลปะบำบัดอ่ะมันมีอะไรมั่งที่อยู่ในหมวดนี้
ค่ะ หมวดนี้หรอ
ใช่อะไรมั่งที่เราเรียกว่ามันคืออย่างเงี้ยเรียกว่าศิลปะบำบัด
อืมอืม ค่ะโอ้โห ไล่ไล่ตั้งไล่เป็นอวัยวะเลย
อวัยวะอ่ะไว้ไล่มาอวัยวะ
โอ้สมมุติว่า ถ้าดีต่อ physical ต่อร่างกายอะ
อ่า
สถาปัตยกรรมอยู่ใน
ดีต่อตา
อยู่ในบ้านแบบไหนอยู่ในห้องสีอะไรอยู่ในการจัดห้องแบบไหนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติว่าเด็กไม่ทำการบ้าน จอยก็จะถามว่าที่บ้านน่ะมีโต๊ะทำงานให้น้องหรือเปล่า
อ่า
ปรากฏว่าอ๋อใช้โต๊ะกินข้าวร่วมกันทั้งบ้านค่ะโอ้ใครจะไปทำกับข้าวตอนนั้นเราทำการบ้านไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เรา
การจัดบ้านที่ดี การจัดห้องที่ดีอยู่ในสีที่เหมาะสมอ่ะอยู่ในแสงสีที่เหมาะสมอ่ะมันก็มีผลกับ
อ่า
อืม
กิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ถ้าเด็กนอนไม่หลับหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะดูว่าแบบอ๋อมันมีที่วาง iPad อยู่ข้างๆถ้าเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็แค่ขยับมันออก
อืมอืม
หรือไปจัดหมวดหมู่ในห้องให้ทุกอย่างมันเป็นล็อกของวันอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
อืม
ช่วยปรับพฤติกรรมของเด็กได้ส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ที่เกี่ยวกับร่างกายโดยตรงนะ
อืม อ่าฮะ
เออหรือศิลปะในการ อะในการทำอาหารอย่างเงี้ย
อ่า
อาหารเด็กที่เด็กชอบกินส่วนใหญ่อะตอนนี้มีสีเดียว สีโทนร้อนสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีสีเขียว
อ๋อ
<laughs> ไม่มีสีอื่นที่นอกเหนือจากเนื้อสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะดูแล้วว่าโอ้สารอาหารครบไหมจากสีของอาหารที่เขากินก็ได้
อ่า อืม cooking ถือว่าเป็นศิลปะบำบัดไหม
เป็นมากๆใช่
หรอ อืม
ในชั้นอนุบาลทรายให้ทำขนมปัง
อืม
ให้เล่นแป้งโดก่อนแล้วค่อยขยับไปทำขนมปัง
อืมอืมอืม
เพราะว่าการสัดส่วนการกะสัดส่วนน่ะจำเป็นต่อเด็กเล็กเขาจะรู้ว่าถ้าใส่อันนี้เยอะโอ้มันไม่เป็นขนมปังถ้าใส่อันนี้น้อยโอ้ก็ไม่เป็นขนมปังดังนั้นแบบ
อืม
เขาเรียกเป็นการ set boundary ให้เด็กว่าขอบเขตในการทำได้กับทำไม่ได้คืออะไรโดยที่ไม่ต้องมีเสียงของแม่ว่าอย่าเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> คือเราก็ปล่อยให้เขาทำไปแหละคือเรารู้แหละว่าถ้าเราใส่เยอะมันก็จะแบบจะเจ๊งแต่เราก็ต้องปล่อยให้เขาทำไป
ใช่ เออใช่ก็จะเห็นในภาพเด็กที่แบบเด็กบางคนอ่ะใช้สีท่วมเฟรมเลยกับเด็กบางคนอ่ะใช้สีแบบ
เออ
<laughs> กลัวหมดประหยัด <laughs> อะไรเงี้ยเออมันต้องหาความพอดีให้ได้อ่ะในหน้ากระดาษหรือแม้กระทั่งในจานอาหารอย่างเงี้ยค่ะอืมื
อ่าประหยัดประหยัดอืม อืม อ ม
มีด้านไหนในศาสตร์บำบัดอีกไหมมีเห็น
มีการ มีการวาด การวาดการปั้น
วาดปั้น
อันนี้จะเกี่ยวกับ body ในด้านของการ movement บางทีเราเต้นเราขยับตัว
อืม
เราก็จบใช่ไหมแต่การวาดคือการขยับตัวอย่างหนึ่งแต่มันมีเส้นปรากฏออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม เพน
paint คือเริ่มมีสีเข้ามาแล้ว
อืม
สีเริ่มทำงานกับจิตวิญญาณข้างใน
แล้วปัจจุบันคุณครูทรายทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ทำสตูดิโอของตัวเองค่ะแล้วก็มีแผนจะทำศาสตร์ต่างๆที่คนอาจจะไม่เคยได้ยินอย่างเงี้ยอย่างแบบเต้น movement contact improvisation อย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเราจะสื่อสารกับคนนี้ได้ไงโดยที่เราไม่พูดออกมา
อืม
อืมอืมอืม
เออว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาอย่างเงี้ยผ่านการเคลื่อนไหวร่างกาย
ยักคิ้ว
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย เยอะเยอะอยู่เหมือนกันใช่ทำโอ้เยอะอะทำกับคนพิการด้วย
อืม อืม
อ่
วาดรูปกับคนตาบอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วงี้ถ้าสมมติว่าแบบคนที่ดูคลิปของครูปอมอยู่เนี่ยแล้วอยากไปติดตามคุณทรายหรือว่าอยากมา
อืม ค่ะ
ร่วมกิจกรรม
อ่าฮะ ติดต่อที่เพจของครูปอมได้ด้วยอีกช่องทาง
อืม
เลย
หนึ่งนะคะแล้วก็ทางของสายเองก็จะเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับเด็กเนาะก็เป็นศิลปะดีต่อใจค่ะ
ศิลปะดีต่อใจนะเป็นเพจ
ใช่ แต่ถ้าเป็นเพจใน Facebook
เป็น Facebook ชื่อศิลปะดีต่อใจ
ใช่ ใช่
อ่า
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือศิลปะบำบัดไทยมีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือศิลปะดีต่อใจกับศิลปะบำบัดใคร
อืม ใช่
นะคะก็คือไปติดตาม
ค่ะ
ติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ
ได้ค่ะ
อ่า
โอเคงั้นวันนี้ก็ทานอาหารหมดพอดี
ใช่เรียบราบเป็นหน้ากอง
ประมาณนี้อ่ะปอมปิดคลิป
อืม